สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่อันเฟอริกยื่นข้อเสนอว่าจะบอกเนื้อหาเกี่ยวกับมหาวงกตแท้จริงแลกกับการหยุดสงครามลงเดี๋ยวนี้ดาวาโลสลูบคางทำท่าครุ่นคิดเหล่านักรบของแฟร์เบอร์เกนเฝ้ามองขณะกั้นหายใจแล้วในท้ายที่สุดคำตอบของดาวาโลสก็คือคิดหรือเปล่าว่าทำไมพวกเราถึงถอยมาข้างหลังพูดเรื่องอะไรนะเพื่อรักษาไว้ให้ได้มากที่สุดไม่อยากจะเผาผลาญพลังก่อนจะเข้าท้าทายกับมหาวงกตแท้จริงอะนะกล่าวคือสิ้นเปลืองเกินไปที่จะมาใช้พลังของเผ่าพันธุ์ที่ได้รับเลือกอย่างพวกเรากับพวกอมนุษย์ยังไงล่ะเสียงดังจอแจและโทสะจากพวกนักรบก็พุ่งสูงขึ้นมาดาวาโลสไม่มีท่าทีใส่ใจแม้แต่น้อยสายตาของเขาหันไปมองทางอันเฟอริกอันเฟอริกขนลุกซู่ไปทั่วร่างเมื่อได้เห็นความคลุ้มคลั่งในแววตานั้นในขณะเดียวกันก็เข้าใจว่าต่างกับตอนของนากุโมะฮาจิเมะอย่างสิ้นเชิงพวกมันไม่มีทางจะมาต่อรองตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่คิดเลยว่าจะมายื่นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนเข้าใจหรือเปล่านั่นมันเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยู่ในสถานภาพเท่าเทียมกันเท่าเทียมกันนะเท่าเทียมกันคิดว่าสัตว์เดรัจฉานจะเท่าเทียมกับเผ่าที่ได้รับเลือกอย่างพวกเรางั้นหรอความหลงผิดนั่นสมควรตายแบบไม่ต้องผุดต้องเกิดเลยมือของดาวาโลสค่อยๆยกขึ้นมาในขณะเดียวกันก็ได้คาถาต่ออย่างรวดเร็วสมกับที่มีความเชี่ยวชาญส่วนในอีกด้านหนึ่งอันเฟอริกเองก็ยิงลูกธนูออกไปด้วยความฉับไวแบบไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันลูกศรตัดผ่าอากาศตรงไปยังหัวใจของดาวาโลสได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อคำนึงถึงระยะทางและความเร็วในการปล่อยต่างก็เรียกได้ว่าฝีมือขั้นเทพอย่างแท้จริงทว่ากำแพงลมของเผ่ามารคนอื่นกลับมาป้องกันได้ดังคาดการเรื่องนั้นเอาไว้แล้วเตรียมพร้อมเสียงตักเตือนของอันเฟอริกดังขึ้นค้อนก่อเพลิงพร้อมกันกับตอนที่เวทมนต์ของดาวาโลสทำงานเวทมนต์ผสมขั้นสูงธาตุดินกับไฟค้อนก่อเพลิงเวทมนต์ที่สร้างพื้นดินให้นูนขึ้นมาจนก่อร่างเป็นหินขนาดใหญ่เปลวเพลิงร้อนระอุที่ห่อหุ้มหินนั้นเปลี่ยนให้มันกลายเป็นลาวาขนาดยักษ์แล้วยิงออกมาด้วยพลังระเบิดแม้จะเป็นการผสมผสานเวทมนต์ขั้นสูงแต่ถ้าพูดถึงเรื่องอานุภาพก็จัดว่าทัดเทียมกับขั้นสูงสุดกระสุนลาวาอันร้อนระอุวาดเส้นโค้งและลอยเข้าใส่ประตูเสียงดังอึกทึกคึกโคมแรงปะทะกับลมกรรโชกแรงทำให้เหล่านักรบล้มระเนระนาดประตูหนาที่มีความยาวทั้งหมด30 เมตรปลิวกระจายเข้าไปด้านในต้นไม้รอบข้างกวงโบและปลิวกระเด็นไปแม้ว่าส่วนบนกับรอบนอกของประตูจะดำเป็นตอตะโกแต่ก็ยังรักษารูปร่างเอาไว้ได้แบบเฉียดฉิวปราการป้องกันสุดท้ายปลิวกระจายไปด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนี่มันอะไรกันอันเฟอริกมองเข้าไปด้านในประตูและหลุดเสียงพรั่นพรึงจนตัวสั่นออกมาบริเวณรอบข้างลาวาที่เผาไหม้พื้นดินขณะยังร้อนระอุก็มีเผ่าอมนุษย์นอนล้มอยู่เป็นจำนวนมากพวกเขานอนแน่นิ่งไม่ไหวติงจนไม่รู้ว่าหมดลมหายใจไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่แบบจวนเจียนจงเข้าใจซะเถอะน้ำเสียงบ้าคลั่งอันมีกระทั่งความชิงชังได้ดังก้องขึ้นสิ่งมีชีวิตเศษเดนที่เทพเจ้าไม่เหลียวแล การที่สัตว์เดรัจฉานอย่างพวกแกมาก่อตั้งประเทศก็ถือว่าเป็นการดูหมิ่นจนผู้ได้รับเลือกอย่างพวกเราทานทนไม่ไหวแล้วโลกควรจะเจริญรุ่งเรืองโดยการนำของเผ่ามารอย่างพวกเราทำไมถึงไม่เข้าใจเรื่องนั้นกันเล่ารู้สึกเวียนหัวกับความโง่เขลาของพวกแกนักในตาแดงก่ำของดาวาโลสจ้องทะมึงทึงไปทางพวกอมนุษย์ที่พอจะเริ่มลุกกลับขึ้นมาได้หลังจากเจอแรงปะทะจงขอบคุณจากใจจริงซะที่การทำลายประเทศเป็นหนึ่งในหน้าที่เจ้าพวกสัตว์เดรัจฉานจงตระหนักในเกียรติยศซะข้าไม่จับไปเป็นทาสเหมือนที่ประเทศของมนุษย์ทำหรอกแต่จะฆ่าให้หมดเกลี้ยงเลยสองเงากระโจนออกมาด้วยความเร็วสูงมากแล้วกระชั้นชิดตรงเข้าไปหาอันเฟอริกไม่คิดว่าเขาจะสังหารทันทีในขณะที่ยังไม่ได้ถามข้อมูลเกี่ยวกับมหาวงกตแท้จริงด้วยเหตุนั้นเลยตั้งใจจะทำให้เจียนตายและประคับประคองไว้ไม่ให้ถูกสังหารในระหว่างการสู้รบอันเฟอริกดึงลูกธนูออกมาจากซองใส่ลูกธนู3ดอกแล้วในขณะเดียวกันก็กระโดดลงด้านในประตูทั้งๆที่ยังแหงนหน้าอยู่ปฏิกิริยาตอบสนองโดยฉับพลันซึ่งมาจากประสบการณ์เนิ่นนานกับข้อมูลรายงานที่ได้รับมานั้นจัดว่าถูกต้องไม่ว่าจะเร็วสักแค่ไหนแต่ตราบใดที่เป้าหมายกระโดดลงไปด้านล่างแล้วก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางและไปโจมตีจากเหนือศีรษะแทนมันลดความเร็วลงจริงๆในชั่วพริบตานั้นทันใดนั้นลูกศร2ดอกที่ยิงออกมาขณะกระโดดลงไปก็ปักเข้าใส่มอนสเตอร์ประเภทผึ้งส่วนลูกธนูดอกที่3ลอยไปเป็นเส้นโค้งมันพุ่งไปทางศีรษะของดาวาโลสราวกับล็อกจุดยิงเอาไว้อย่างใดอย่างนั้นยิ่งไปกว่านั้นอันเฟอริกยังบิดตัวกลางอากาศและดึงลูกธนูออกมาก่อนจะยิงลูกธนูออกไปจากอีกฟากหนึ่งของประตูลูกศรลอยผ่านระหว่างมนุษย์กับมอนสเตอร์และตรงไปหาดาวาโลสอย่างแม่นยำฝีมือเหมาะที่จะเรียกว่าเทพแห่งคันศรดาวาโลสเองก็ยังต้องเบิกตาโพลงกับเรื่องนี้เขากระโดดหลบลูกศรไปด้านข้างในทันใดแก ดาวาโลสแสดงความเดือดดาลกับการถูกพวกอมนุษย์บังคับให้หลบที่ยิงออกมาณตอนนั้นคือพายุกระสุนเพลิงเวทมนต์ขั้นต้นซึ่งเกือบจะไม่ต้องไร้คาถาทั้งที่เป็นเวทมนต์ขั้นต้นแต่ทุกนัดของมันกลับมีอานุภาพน่ากลัวพื้นดินปลิวกระเด็นและส่งผ่านแรงกระแทกทุกครั้งที่ลงพื้นอันเฟอริกถูกเป่ากระเด็นพวกนักรบตะโกนกู่ร้องขึ้นมาเมื่อเห็นว่าผู้อาวุโสอายุมากที่สุดกำลังตกที่นั่งลำบากทว่ามอนสเตอร์กลับเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งเมื่อรวมกับการโจมตีจากเผ่ามารคนอื่นๆด้วยแล้วเสียงกู่ร้องก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแทนแรงกระแทกจากประตูที่พังทลายส่งต่อไปถึงในแฟร์เบอร์เกนแล้วได้ถ่ายทอดคำสั่งเรียบร้อยแล้วขณะนี้คณะผู้อาวุโสคนอื่นๆคงจะกำลังกระจายตัวกันเพื่อทำให้คนที่สู้รบไม่ได้หนีไปก่อนกันอย่างสุดกำลังเป็นแน่ทว่าสุดท้ายแล้วจะหนีรอดหรือไม่กองกำลังนักรบจะซื้อเวลาได้มากแค่ไหนมีแต่ความสิ้นหวังไม่ว่าจะพยายามมองหาความหวังมากเพียงใดก็มองไม่เห็นสักทางแฟร์เบอร์เกนมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วในวันนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะต่อต้านได้เลยไม่ ยังมีความหวัง นักรบเผ่ามนุษย์หมีที่บทขยี้การพุ่งชนมอนสเตอร์ประเภทด้วงด้วยเงาขนาดใหญ่ยักษ์แม้ว่าซี่โครงจะเพิ่งหักไปหลายท่อนเมื่อครู่นี้นั้นได้พึมพำออกมาขณะหายใจหอบถี่ชื่อของเขาคือเรกินนักรบทรงพลังผู้มีคุณสมบัติเข้าข่ายเป็นหัวหน้าตระกูลรุ่นต่อไปของตระกูลบานตันทว่าเขาเคยเป็นผู้นำกลุ่มจู่โจมตระกูลฮาวเรียโดยไม่เชื่อฟังคำตัดสินของที่ประชุมผู้อาวุโสเพราะเจ็บแค้นที่จินอดีตผู้อาวุโสถูกทำให้ตกอยู่ในสภาพเกินเยียวยาแต่กลับโดนอัดน่วมกลับมาเสียเองเขารับผิดชอบต่อเหตุการณ์นั้นด้วยการไม่ได้เป็นผู้มีคุณสมบัติเข้าข่ายเป็นหัวหน้าตระกูลและกลายเป็นแค่นักรบธรรมดาพวกมันถ้ามีความช่วยเหลือของพวกมันแล้วก็ยังต้องไปมอนสเตอร์ประเภทผีเสื้อบินอย่างปราดเปรียวรังสีอินฟราเรดที่ยิงออกมาทะลุสีข้างกับแขนของเรกินไปแล้วมอนสเตอร์ประเภทด้วงก็พุ่งเข้าชนในทันทีทันใดเรกินพยายามอย่างสุดกำลังที่จะดึงสติซึ่งกำลังจะหลุดลอยไปเพราะความเจ็บปวดสาหัสในขณะที่ปลิวกระเด็นเขากลิ้งออกไปนอก barrier กันหมอกหนาซึ่งสร้างขึ้นมาจากคริสตัลน้ำแฟเดนโทษทีทุกคนตอนนี้ช่วยอดทนอีกสักพักล่ะแม้จะมีบาดแผลทั่วร่างกายแต่เรกินก็ออกแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่และวิ่งออกไปตอนที่เรกินไปถึงหมู่บ้านของตระกูลฮาวเรียนั้นตระกูลฮาวเรียที่เตรียมตัวทำสงครามก็ได้รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วแววตาดั่งปีศาจกับเสียงหาของตระกูลฮาวเรียทุกคนซึ่งเรกินได้เผชิญทันทีหลังจากผ่าน barrier คริสตัลน้ำแฟเดนและปรากฏกายขึ้นมานั้นทำให้เรกินเผลอร้องและตัวกระเด้งขึ้นมาคิดว่าใครไอหมีเมื่อคราวก่อนนี่นาคามเป็นตัวแทนพูดขึ้นมาแววตาน่ากลัวที่สุดจนเรกินเผลอเบือนสายตาหนีไปโดยไม่ได้ตั้งใจแต่พอเวลาผ่านไปจังหวะหนึ่งเขาก็เค้นความกล้าออกมาและก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วเดินต่อไปอยู่ด้านหน้าของพวกฮาวเรียจากนั้นก็คุกเข่าและเอาหน้าผากชนกับพื้นดินรู้ดีว่าไร้ยางอายหากปรารถนาข้าก็จะมอบให้ทั้งชีวิตขอร้องล่ะขอยืมพลังหน่อยเขากดหน้าผากลงกับพื้นขณะพูดออกมาคุกเข่าขอร้องอย่างไร้ความละอายและความไร้เกียรตินักรบของแฟร์เบอร์เกนและชายซึ่งเคยเป็นผู้มีคุณสมบัติเข้าข่ายหัวหน้าตระกูลของเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นกำลังหมอบอ้อนวอนต่อตระกูลหนึ่งของเผ่าพันธุ์ที่โดนดูแคลนว่าอ่อนแอที่สุดถ้าเผ่ามนุษย์กระต่ายคนอื่นได้มาเห็นคงจะตกตะลึงหรือไม่ก็คงจะหยิกหูกระต่ายของตนเองคิดว่าฝันไปหรือไม่เป็นแน่คามผู้ได้ยินคำวิงวอนอันน่าเหลือเชื่อแบบนั้นก็เกะกะหุบปากซะหาคำขอร้องถูกปัดทิ้งไปอย่างไร้เยื่อใยเรกินกัดฟันแล้วก็มีความสงสัยผุดขึ้นมาในขณะเดียวกันสถานคุ้มภัยหรือบ้านเกิดของเผ่าอมนุษย์อย่างทะเลป่ากำลังถูกลุกรานอยู่แม้จะบาดหมางกันแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าใจเรื่องที่ไม่เคลื่อนไหวในเวลาล่อแหลมเช่นนี้ได้เลกินกำลังจะโต้แย้งคำอย่างดุเดือดขึ้นมาด้วยความคิดเช่นนั้นทว่าเสียงอันเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างจนรู้สึกน่ารังเกียจของคามได้ดังขึ้นมาก่อนหน้านั้น ได้ข้อมูลครบทุกคนแล้วใช่ไหมนะได้ยินว่าเป้าหมายของพวกมันคือมหาวงกตแท้จริงใช่แล้วมหาวงกตสำหรับบอสที่จะกลับมาในสักวันหนึ่งแห่งนั้นขนของเลกินลุกชูชันทั้งที่เงียบแต่ออร่าซึ่งตระกูลฮาวเรียปล่อยออกมากับช่างน่ากิ่งเกงเหลือเกินดูเหมือนว่าแรงจูงใจที่แท้จริงของพวกมันคือการขโมยของของบอสได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงต้นไม้ใบหญ้ารอบข้างสั่นไหวและเสียงนั้นก็เริ่มห่างไกลออกไปดูเหมือนว่า monster หรือแมลงจะหนีไปเพราะจิตสังหารที่พรั่งพรูออกมาเลกินเองก็รู้สึกอยากจะหนีเช่นกันแต่กลับเคลื่อนไหวไม่ได้สมมติถ้าพวกมันทำอะไรบางอย่างกับต้นไม้ยักษ์จนทางไปสู่มหาวงกตของบอสถูกปิดตายไปแล้วก็เสียงกัดฟันดังออกมาจากปากของคามหูกระต่ายกำลังตั้งขึ้นฟังซะทุกคนผู้ร่วมอุดมการณ์และครอบครัวของข้าจะทนปล่อยให้ความปรารถนาของบอสพังทลายต่อหน้าต่อตาทั้งที่พวกเราอยู่ได้งั้นหรือไม่ความดังและพลังอันสุดยอดจนหมอกรอบหมู่บ้านปั่นป่วนจะยืดอกและยินดีที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งได้งั้นหรือพวกเราจะมีสิทธิ์เคารพบอสให้เป็นบอสได้งั้นหรือไม่ใช่แล้วไร้ความสามารถแบบนั้นมันเป็นปิ๊บที่ด้อยกว่าพวกเศษขยะอีกพวกเราเป็นปิ๊บงั้นหรือไม่ ไม่ใช่พวกเราคือตระกูลฮาวเรียทหารของบอสทหารสุดแข็งแกร่งพิสูจน์ไปเลยแสดงให้เห็นกันไปเลยว่าปีศาจร้ายเขมือบมนุษย์ที่แอบซ่อนอยู่ในทะเลป่าน่ะอยู่ตรงนี้ความเงียบสงัดมาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัวบรรยากาศตึงเครียดจางสลายหายไปไม่ใช่สิความเร่าร้อนยังอยู่ช่างเป็นจิตสังหารที่เยือกเย็นเหลือเกินกลิ่นอายค่อยๆจางลงทั้งที่อยู่ตรงหน้าแต่ตัวตนของตระกูลฮาวเรียกลับเบาบางไปเรื่อยๆเดกินเข้าใจแล้วความบ้าคลั่งแต่ก่อนไม่ได้เป็นการเอาจริงและเป็นแค่การอาละวาดเท่านั้นเงียบเชียบจนถึงขีดสุดเจือจางจนถึงขีดสุดแต่กลับอยู่ตรงนั้นจริงๆพอรู้ตัวอีกทีก็โดนดาบแห่งจิตสังหารเข้ามาฟาดฟันนี่แหละคือตระกูลฮาวเรียไม่สินี่แหละคือพลังแท้จริงของเผ่ามนุษย์กระต่ายที่โดนเหยียดหยามว่าอ่อนแอที่สุดปากของพวกกระต่ายสยายยิ้มขึ้นมาแทนความเร่าร้อนที่ซ่อนเร้นเอาไว้ประหนึ่งพระจันทร์เสี้ยวที่ฉีกยิ้มบนท้องฟ้ายามราตรีโยกอย่างเอื่อยเฉยแล้วหายลับไปทีละคนทีละคนไปแห่งใดแน่นอนอยู่แล้วสถานที่ทหารจะไปมีแห่งเดียวสมรภูมิสงครามนั่นเองเลกินเล่าในภายหลังว่ารู้สึกกลัวฮาวเรียในตอนนั้นจริงๆทั้งที่ไม่ได้บ้าคลั่งเหมือนสมัยก่อนแต่กับโยกเยกอย่างเอื่อยเฉยพางกับฉีกปากแล้วหัวเราะนอนไม่ค่อยหลับเลยตั้งแต่วันนั้นกระต่ายที่แสยยิ้มโผล่ออกมาในฝันและหัวใจเต้นรัวจนหายใจไม่ทันผู้ที่สังเกตเห็นความแตกต่างได้เป็นคนแรกคือรองหัวหน้าเซเดก้า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลับมา เขาเอียงหัวมอง monster ประเภทผึ้งที่บินค้างกลางอากาศอยู่ด้านข้าง ซึ่งเผ่ามารเรียกว่าสเคียเออร์ ความเร็วในการเคลื่อนไหวทำให้สเคียเออร์นี้ได้รับหน้าที่ส่งสารโดยมัดกระดาษเอาไว้ตรงขาของมัน แต่กระดาษสำหรับส่งข้อความ ซึ่งส่งให้กับลูกน้องในหน่วยที่แยกออกไปนั้น ไม่ว่าจะมองอย่างไร ก็เป็นของที่ตัวซิเดก้าเป็นคนมัดไปเองก่อนหน้านี้ กล่าวคือสเคียเออร์ตัวนี้หาจุดอยู่ของลูกน้องไม่พบ เขาแกะกระดาษและตรวจสอบเนื้อหาเผื่อเอาไว้ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาเตรียมด้วยตนเองจริงๆ บ้านาหรือว่าหมอกทะเลป่าเพิ่งจะมามีผลกระทบป่านนี้ ความวิตกกังวลผุดขึ้นมา แต่เซเดก้าก็ส่ายหัวปฏิเสธไปทันที ด้านกำลังรบที่นำโดยดาวาโลสกำลังลุกไล่คณะผู้อาวุโสรวมถึงอันเฟอริกและพวกนักรบระดับหัวหน้ากอง ซึ่งกำลังต้านทานอยู่ หากพูดจากใจจริง เซเดก้าเองก็เต็มไปด้วยความปรารถนาจะเข้าร่วมสงคราม เพื่อกำจัดเผ่าอมนุษย์แบบถอนรากถอนโคนทว่าจำเป็นต้องมีบุคคลที่นำ monster และเข้าใจภาพรวมของสนามรบได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมี monster ลุกล้ำเข้าไปภายในแฟร์เบอร์เกนเป็นจำนวนมากแล้ว พวกมันโจมตีอมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต่อสู้ได้หรือไม่ ดูเหมือนว่าแนวโน้มจะเป็นที่แน่นอนแล้ว ความตึงเครียดหายไปเล็กน้อย แล้วในตอนที่กำลังจะออกคำสั่งให้สเคียเออร์บินส่งสารอยู่อีกรอบนั่นเอง อะไร ทางโน้นก็ด้วยหรือสเคียเออร์ตัวใหม่ก็กลับมา มันเป็นสเคียเออร์ส่งสาร ซึ่งส่งไปยังหน่วยแยกจริงๆ แบ่งออกเป็น3หน่วย และส่งไปยังทิศต่างๆ เพื่อไม่ให้เผ่ามนุษย์หนีเท่าที่จะทำได้ทว่ากลับไม่สามารถจะติดต่อกับ2ใน3หน่วยนั้นได้ ส่งกำลังเสริมไปเผื่อไว้ก่อนดีกว่า ไม่คิดว่าจะไม่เหลือกำลังพอ จนไม่สังเกตเห็นการส่งสาร หรืออาจจะแค่จดจ่ออยู่กับการไล่ล่าเผ่ามนุษย์ จนไม่สังเกตเห็นการส่งสารก็เป็นได้ เซเดก้ายิ้มเจือนๆคิดว่าหากสามารถสื่อสารความคิดกับ monster ได้ ในเวลาแบบนี้แล้วก็จะไม่ลำบากแท้ๆพลางกับเป่าขลุ่ยส่งเสียงแบบที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยิน เพื่อเรียกเหล่า monster ซึ่งเตรียมรอเป็นกำลังรบสำรองอยู่ทางด้านหลัง ของกองทัพหลักให้มารวมตัวกันกำลังรบสำรองที่ขยายออกไปห้อมล้อมแฟร์เบอร์เกนอยู่อีกฟากหนึ่งของหมอก มันควรจะต้องทำให้หมอกหนากระจาย และปรากฏตัวออกมาในอีกไม่ช้านี้ ปรากฏตัวขึ้นมาจริง แต่เป็น monster จำนวนประมาณ1ใน3ของที่คาดการเอาไว้ เซเดก้าเป่าขลุ่ยเรียกรวมตัวอีกรอบ monster ไม่มา มีอะไรบางอย่างที่เย็นยะเยือกผ่านเข้ามาในใจของเซเดก้า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไม monster ถึงไม่มา หลุดจากการควบคุม บ้านาเป็น monster ที่ท่านฟีดรังสรรค์ขึ้นมาเลยนะ ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เซเดก้ากำลังจะออกคำสั่งให้ลูกน้องที่เหลืออยู่ในทัพหลักคนหนึ่งออกไปดูสถานการณ์ ฟีโดล่ามอนสเตอร์ไม่ตอบสนอง ไปดูสถานการณ์คำพูดชะงักกลางคัน ฟีโดล่า เฮ้ย อยู่ไหน ฟีโดล่า ลูกน้องผู้ควรจะต่อกรกับเผ่ามนุษย์ ซึ่งตั้งทัพอยู่บริเวณรอบประตูในจุดที่ห่างออกไปเล็กน้อย จนถึงเมื่อครู่นี้ไม่อยู่ เซเดก้ากวาดตามองไปรอบๆ แล้วตอนนั้นเอง เขาก็ตระหนักได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของบริเวณโดยรอบในท้ายที่สุด อาณาเขตบาเลียกำลังแคบลง ใช่แล้ว บริเวณรอบแฟร์เบอร์เกนเป็นจุดที่หมอกโป่งในระดับหนึ่ง เพราะมี barrier คริสตัลน้ำแฟร์เดน อาณาเขตนั้นกำลังแคบลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วในตอนนั้นเองที่มองเห็นเงามนุษย์พุ่งผ่านไปอยู่อีกฟากหนึ่งของหมอกหนา ฟีโดล่านายหรือเปล่าเฮ้ยตอบสิไม่มีคำตอบกลับมาพวกแกไปซะไปช่วยฟีโดราซะยังไม่คิดว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับตัวของลูกน้องชั้นหัวกะทิขั้นตอนกำหนดไว้อยู่แล้วพอกวาดล้างพวกนักรบที่ทนถึกเสร็จแล้วดาวาโรสก็แค่ไปโค่นคณะผู้อาวุโสกับระดับชั้นหัวหน้าและเริ่มการสังหารหมู่พวกสัตว์เดรัจฉานสกปรกมอนสเตอร์ประมาณ10ตัวที่ได้รับคำสั่งพุ่งโจมตีใส่เงามนุษย์ซึ่งมองเห็นอยู่อีกฟากหนึ่งของหมอกเท่านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วไม่มีทางมีปัญหาได้เซเดก้าเมินเฉยเหงื่อที่ไหลหยดลงมาโดยไม่รู้สาเหตุจิตสังหารกระแทกใส่หลังแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยดาบวายุเวทมนต์ที่ได้ตอนหันหลังกลับทำให้เข้าใจว่าเขาเป็นมือหนึ่งทว่าดาบวายุกับตีโดนหมอกขาวโพลนเท่านั้นมันจึงเป็นการโจมตีหนึ่งครั้งที่ไร้ความหมายใดๆอะไรกันเกิดอะไรขึ้นเสียงของหนักอะไรบางอย่างตกตุบดังขึ้นบริเวณเท้าของเซเดก้าซึ่งยอมรับในท้ายที่สุดว่ากำลังเกิดเรื่องไม่ดีอะไรสักอย่างขึ้นสายตาเลื่อนหันไปมองราวกับถูกดึงดูดสิ่งที่อยู่ตรงนั้นคือเซเดก้ากระโจนออกจากจุดนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจสิ่งที่กลิ้งมาคือส่วนหนึ่งของฟีโดรานั่นเองและก็ขอจบตอนที่38เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ